สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ แล้วก็ให้สัมพันธ์กับการเดินบัญชีของทางร้านนะคะ รายรับรายจ่ายเนี่ยจะเป็นลักษณะของเฉพาะของร้านค้านะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ทำจะทำเป็นรวมของครัวเรือนด้วยนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้ให้ทำเฉพาะของทางร้านนะคะ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายของครัวเรือนจะแยกต่างหากในกรณีที่เราได้รับการอนุมัติวงเงินแล้วนะคะ เราจะได้เราจะต้องเข้าไปแจกแจงรายจ่ายครัวเรือน รวมทั้งสรุปรายจ่ายของทางร้าน รายรับรายจ่ายของทางร้านอีกรอบ ซึ่งในกระบวนการนั้นจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำในการทำเปอร์เซ็นต์ของทางร้านนะคะว่าหักครัวเรือนแล้ว หักทุกอย่างแล้ว ค่าค่าใช้จ่ายและรายรับของเราจะประมาณเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนนั้นจะจะทำอีกรอบตอนที่เราจะน่าจะประมาณว่าเกือบผ่านแล้วอะค่ะ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราต้องไปคำนวณที่ธนาคารนะคะลักษณะตอนที่ทำตอนที่ทำอของที่ร้านนะคะ จะใช้ลักษณะของเป็นแอป จะเป็นแอปพอเพียงนะคะ ใช้ใช้โทรศัพท์ Android ในการโหลดแอปพอเพียงนะคะ แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าแอปเขาไม่พัฒนาต่อหรือว่ายังไงนะคะ ซึ่งไม่มีให้ใช้แล้วนะคะ แล้วแม่ค้าลองลองโหลดแอปอื่น มาใช้ดูมันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อย work ก็เลยลองเขียนลงในสมุดคร่าวๆ เพื่อเปรียบเทียบให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมได้ดูคร่าวๆในการทำรายรับรายจ่ายนะคะ เพราะว่าประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเดินบัญชีประมาณ สี่ห้า เล่มนะคะของของที่เราเดินเอ่อเดินบัญชีของทางร้านกับออมสิน สาเหตุที่เดินบัญชีกับออมสิน เพราะว่าเป็นธนาคารที่อยู่ใกล้กับห้องเช่าเราตอนนั้นนะคะ เป็นธนาคารที่อยู่ใกล้สุดแล้ว ซึ่งธนาคารจะหยุดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดเฉพาะเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเสาร์อาทิตย์เราก็จะมาดูอีกที แต่ว่าการเดินคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ สมมุติว่า เราเริ่มขายของวันที่ ยี่สิบ มิถุนาหกสิบนะคะ ซึ่ง เราลง เราลงนะคะว่าขายสินค้าวันที่ ยี่สิบหก รายรับเราที่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ บาทใช่ไหมคะ แล้ว เราโดยปกติเนี่ยเราจะมีเงินการการเงินก้อนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการเดินบัญชี เพราะว่าเราลักษณะการค้าขายของเราคือรายรายรับของเราจะเป็นรายวันนะคะ สมมุติว่า ขายของเสร็จวันที่ ยี่สิบ เอ่อ สมมุติว่าขายของเสร็จวันที่ สิบเก้า มิถุนาหกสิบ ยอดของที่ที่ร้านทำนะคะ ยอดของ วันที่ สิบเก้า ยอดขายของของวันที่ สิบเก้า มิถุนาหกสิบ แม่ค้าจะยกยอดมาเป็นรายรับของวันที่ ยี่สิบ มิถุนาหกสิบ นะคะ หวังว่าจะไม่งงนะคะ ก็คือเราขาย เราเตรียมของขายวันที่ สิบเก้า ใช่ไหมคะ แต่ว่ายอดขายของวันที่ สิบเก้า เราจะยกมาเป็นวันที่ ยี่สิบ ก็คือขายได้ตอนเช้า เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ อันนี้เราจดไว้นะคะ แล้วก็ซื้อของที่ร้านจะซื้อของสด อ่า เราจะเขียนสรุปไปเลยนะคะ ถ้าเขียนแยกย่อยว่าซื้อหมูซื้อผักซื้อเป็ดซื้อไก่ อะไรอย่างเงี้ย มันจะยิบย่อยเกินไปแล้วมันจะ มันจะดูรกเกินไปอะค่ะ ก็คือสรุปให้เจ้าหน้าที่ประมาณนี้เลย แล้วก็ซื้อผัก แล้วก็ของใช้ในร้าน ของใช้ในร้านก็จะเป็นประมาณจานช้อน จานพลาสติก ช้อนพลาสติกถุง ห่อกลับบ้าน มาม่าประมาณนี้นะคะ อ่า พอเรา เราได้ยอดของ ขายของเสร็จวันที่ สิบเก้า นับยอดเสร็จเราจดเป็นวันที่ ยี่สิบ เลยนะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบ <coughs> แล้วก็วันที่ ยี่สิบ เราซื้อของ เราซื้อของ นี่นะคะ เราซื้อของสดไป สองพันแปดร้อย เราซื้อผักซื้อของใช้ในร้านใช่ไหมคะ อันนี้คือเราสรุป แต่ว่าในกรณีที่เราจ่ายตลาดตอนเช้า ธนาคารยังไม่เปิดทำการนะคะ ธนาคารจะเปิด แปดโมงครึ่ง เราซื้อเสร็จเราก็จดแล้วก็เก็บ เก็บบิลไว้นะคะ เก็บบิลเป็นรายวันไว้นะคะ เสร็จแล้วพอ เรากลับมาที่บ้านเสร็จจ่ายของเสร็จใช่ไหมคะ ก็ ให้ อีกคนหนึ่งนะคะ รับผิดชอบเอาเงินไปเข้าบัญชี ก็จะเป็น วันที่ ยี่สิบ อันนี้ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ยอดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ อันนี้ ยี่สิบ นะคะ ยอดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ โอเค แล้ว เราถอน ก็คือเราฝากแล้วก็ถอนเลยนะคะ ตอนที่เราทำตอนนั้นเราฝาก เราฝากเป็นเงินสดเข้าบัญชีใช่ไหมคะ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ และเราก็ถอนยอดถอนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย อันนี้นะคะ ยอดถอนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย โดยเรากด เอ ที เอ็ม นะคะ ตอนนั้นจะออกมากด เอ ที เอ็ม ขอเป็น เป็นรายรับและรายจ่ายในการเดินบัญชีวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ มิถุนายน อันนี้นะคะ ให้สัมพันธ์กันกับวันที่ที่เราลงนะคะ ซึ่งถามว่ายอดที่เราถอนจำเป็นจะต้องตรงกับยอดที่เราซื้อสินค้าไหม ไม่นะคะ ไม่จำเป็น หรือว่าถ้าตรงก็ดีนะคะ แต่ว่าโดยปกติเราจะมีค่าใช้จ่ายประจำวัน ซึ่งก็คือค่าอาหารในครัวเรือนที่เราจะต้องซื้อตอนจ่ายตลาดด้วยนะคะ เราก็ถอนออกมาเลย สี่พันแปดร้อย แต่ว่าเราค่อยแจกแจงกับธนาคารอีกที เราทำแบบนี้นะคะ สมมุติว่าของสดเราอาจจะซื้อไปที่ สี่พัน แล้วอาหารเราซื้อมาที่ แปดร้อย อย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็ถอนออกมา สี่พันแปดร้อย แต่ว่าในรายการของร้านค้า เราก็ลงไปประมาณนี้ ส่วนครัวเรือนเราไปลงอีกเล่มหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะสรุปอีกทีว่าในแต่ละเดือน ค่าใช้จ่าย ค่ากิน ค่ารถ ค่าอาหาร ค่าของใช้จิปาถะ เราเท่าไหร่ อันนั้นเราทำอีกเล่มหนึ่งเพื่อไปสรุปอีกทีในวันที่เราไปทำสัญญากับธนาคารนะคะ ต่อไปเอาอีกวันหนึ่งเพื่อยกตัวอย่างนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบหก เอ่อ โทษค่ะ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พอเราซื้อของมาวันที่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เราทำขาย เราที่ร้านจะขายเป็นตลาดตอนเย็นนะคะ ขายตอนเย็น ขายได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท เราจะยกมาเป็นยอดรายรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หวังว่าจะไม่งงกันเนาะ ก็คือเราจดรายรับไว้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปซื้อของ ของสดเท่าไหร่ ซื้อผัก ซื้อของใช้ในร้านเท่าไหร่ ของใช้เนี่ยเรา ของที่เราซื้อจะเป็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ยอดขายสินค้าจะยกมาจากคืนวันที่ ยี่สิบ ที่เราขายเสร็จเนาะ ยอดก็จะประมาณนี้ แล้วซื้อของเสร็จนะคะ ซื้อของเสร็จจากนั้นเราก็มาลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นยอด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะการเดินบัญชีที่จะทำให้เราไม่งงและก็เจ้าหน้าที่เข้าใจได้ง่ายนะคะ เพราะว่าจากปีแรก ปีแรกนะคะ แม่ค้ากู้ไม่ผ่าน เพราะว่าเราเข้าใจ คือเราเข้าใจเจ้าหน้าที่ที่อธิบายให้เราว่าทำบัญชีรับจ่าย เดินบัญชีการค้าให้ เราเข้าใจที่เจ้าหน้าที่อธิบายมา แต่เราไม่เข้าใจว่าเราจะต้องเดินยังไง เราจะต้องนำเงินลักษณะไหนเข้าลักษณะไหนออกลักษณะไหน ประมาณนี้ค่ะ เราก็ทำไปแบบที่เราเข้าใจในปีแรกนะคะ เราก็ทำไปแบบที่เราเข้าใจ ก็คือเอาเฉพาะ เอาเฉพาะเงิน กำไรจากการขายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงทุกวัน ไม่ได้ลงทุกวันนะคะ ก็จะนานๆที สองสาม วันเอาเข้าบัญชีที สองสาม วัน มันก็ไม่สัมพันธ์นะคะ พอเราเอาไปยื่น พอเราทำเสร็จ เราก็เอาไปยื่นกับธนาคาร ธนาคารก็ตีกลับมา คือครั้งแรกไปดูบ้านไว้นะคะ ก็คือผ่อน เราผ่อนดาวกับทางโครงการประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะ แล้วก็ทาง อ่า โครงการก็ยื่นกับธนาคารสีฟ้าให้นะคะ แล้วเราก็ไปที่ธนาคาร ธนาคารแจ้งว่ามีอาชีพเดียวคือค้าขาย อ่า ไม่ผ่าน เขาก็แจ้งมาอย่างนี้เลยค่ะ เขาก็แจ้งมา ทั้งๆที่เจ้าของโครงการก็แจ้งว่าเราไม่เคยผิดนัดชำระอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเทียบกับลูกค้ารายอื่น แต่ธนาคารก็ไม่สนใจ เพราะว่าอาชีพเราไม่มั่นคง และเราไม่มีทะเบียนการค้าในขณะนั้นนะคะ แต่ปัจจุบัน เอ่อ ตอนยื่นเรายังไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่มีเอกสารการเสียภาษี แต่ว่าปัจจุบันเรามีเอกสารการเสียภาษีครบถ้วน แต่ทะเบียนการค้าก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะคะ พอยื่นเสร็จไม่ผ่านนะคะ ตอนแรกไม่ผ่านเขาบอกว่า เอ่อ การเดินบัญชีเราวกวนแล้วก็งง งงเกินไปประมาณนี้ค่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่งง เจ้าหน้าที่สับสนว่า เอ้า แล้วรายรับคุณเป็นยังไง รายจ่ายคุณเป็นยังไง ทำไมมันไม่ตรงอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็กลับมาทำใหม่ หาข้อมูลทุกช่องทางเลยค่ะ หาในพันทิป หาใน Google หาใน Facebook หาใน YouTube นะคะ เอ่อ ไปเจอข้อมูลหนึ่งใน ในพันทิปนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าเราขายได้ยอดเท่าไหร่ในแต่ละวันให้เราเอายอดนั้นเข้าทุกวัน พยายามเดินบัญชีเข้าทุกวัน แล้วก็ลงมือใหม่ค่ะ ลงมือใหม่ ทำใจ พอปีแรกเราไม่ผ่าน ปีสอง ปีสองเราก็เลยเอาเงินออม เราก็เลยเอาเงินออมไปซื้อสลากออมสินเก็บไว้นะคะ แล้วก็เดินบัญชีอีกรอบ ก็จะประมาณนี้ เดินทุกวันนะคะ ถ้า ถ้าในกรณี ถ้าในกรณีที่ธนาคารหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ ตอนนั้น เอ่อ ธนาคารที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะ จะอยู่เสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าอยู่ห้างก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะคะ ตอนนั้นถ้าถ้ายอดเสาร์อาทิตย์ เราเอารวมสองยอดนะคะ สมมุติว่า เจ็ดพันห้าร้อย วันเสาร์ที่เราขายได้วันอาทิตย์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมคะ อ่า เราเอายอดรวมเนี่ยค่ะ ไปฝากวันจันทร์นะคะ ก็คือประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็คือถอนออกมาวันนั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นยอดรวมของเสาร์อาทิตย์ ที่อยากให้สำรองเงินก้อนหนึ่งไว้ในการเดินบัญชีก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้า ถ้าในกรณีที่เราต้องฝากกับธนาคารที่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้คือลักษณะของการเดินบัญชีของที่ร้านแล้วก็การทำรายรับรายจ่ายนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้แอปอยู่ มีแอปในการทำรายรับรายจ่ายก็จะสะดวกนะคะ อ่า ตอนนั้นแม่ค้าจะปริ้นออกมาเป็น Excel นะคะ แอปพอเพียง แต่ปัจจุบันรู้สึกว่าหลายแอปจะต้องให้เสียค่าสมัครก่อนถึงจะปริ้นเป็น Excel ได้นะคะ เขียนให้ให้พนักงานก็ได้ค่ะ เขียนเสร็จก็ไปถ่ายเอกสารแล้วก็แนบกับเจ้าหน้าที่นะคะ โดย โดยที่ถามกับธนาคารตอนนั้นอย่างน้อยหนึ่งปีนะคะ ในการเดินบัญชี ในการเดินบัญชีนะคะ ส่วนรายการน่าจะประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ แนบไป แนบไปด้วยกันค่ะ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามนะคะ ที่ชมกัน ไม่เข้าใจตรงไหนหรือสงสัยคอมเมนต์ได้นะคะ แม่ค้าอาจจะตอบช้าหน่อย แต่ก็จะพยายามตอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ